ท่านพโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ใกล้จะ 18:30 น.เป็นเวลาแห่งการรับฟัง เรื่องก่อนการเจริญพระกรรมฐาน โดยเฉพาะในโอกาสนี้เป็นบุพกรรมด้านนรก สำหรับวันที่แล้วได้พูดมาถึง สังฆาตมหานรกเป็นขุมที่สามแห่งนรกใหญ่ วันนี้ก็จะขอนำนรกตั้งแต่นรกที่สี่ขุมที่สี่เป็นต้นไป จะถึงไหนก็ยังไม่ทราบ สำหรับนรกขุมที่สี่นี้ชื่อว่าโรรุวะมหานรก โรรุวะมหานรกนี่แปลว่านรกที่มีเสียง ครวญคราง เป็นนั้นว่ามีเสียงดัง เสียงดังไม่ใช่เสียงร้องเพลง เป็นเสียงเนื่องจากทุกขเวทนาอย่างสาหัส ท่านกล่าวถึงชีวิตของสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกนี้มีอยู่ว่า เราเหล่าสัตว์ แหมล่อว่าชาวเสียด้วยนะ บาลีนี่แบบบอกว่าเหล่าสัตว์ชาวลุวนรก ควรจะใช้ศัพท์ว่าเหล่าสัตว์ในโลลุวนรกนี้ ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก และวิธีเสวยทุกขเวทนานั้นก็แปลกประหลาด คือนอนคว่ำหน้า อยู่กลางดอกบัวเหล็กอันร้อนแรงใหญ่ดอกบัวเหล็กมันดอกใหญ่นะมั้ย แค่ดอกบัวเหล็กของนรก ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คางนี่เขานอนนะ ฟังให้ดี ว่ามันมีคล้ายๆกันโรลุวะนรกกับมหาโรลุวะนรก ขุมที่สี่นี่เรียกว่าโรลุวะนรก บรรดาสัตว์นรกนอนอยู่บนดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชน ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คาง มิดลงไปจมหัวหายลงไปในดอกบัว ไม่ใช่เอาคางพาดดอกบัว จุ่มหัวหายลงไปในดอกบัวแค่คาง ส่วนทางด้านปลายเท้าก็มิดลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้า สำหรับมือทั้งสอง ก็กางจมมิดลงไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการอันพิลึกพิกลเช่นนี้ ถูกเปลวไฟเผาขึ้นมามันร้อนแรงเหลือเกิน ไฟไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ดอกบัวแดงลุกโชน กระแสไฟของนรกนี้แต่ละขุมตั้งแต่สัญชีพนรกมามีความเร่าร้อนเกินขึ้นตามลำดับ สูงขึ้นเป็นลำดับลำดับ ท่านบอกว่าสำหรับเปลวไฟ แลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา แลบเข้าหูขวาออกหูซ้ายลองนั่งนึกดู ลองนั่งใคร่ครวญดูว่าถ้าเราถูกเขาแบบนี้มันจะมีความรู้สึกเช่นไร เพียงดาวไฟทูบจี้เขานิดเดียวบอกว่าร้อนทนไม่ไหว นี่เขานอนอยู่บนดอกบัวเหล็กแดงโชนไฟลุกท่วมไฟพุ่งเข้าของซ้ายเข้าของขวาเข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้าย เข้าทางปากออกทางจมูก เข้าทางจมูกออกทางปากสัตว์นรก ก็ได้แต่ร้อง เขาบอกว่าร้องเสียงสนั่นหวั่นไหวอื้ออึง แต่ความจริงไอ้หัวนี่มันจมลงไป ในดอกบัวเหล็กแค่คาง เสียงร้องครวญครางมันออกมาอย่างไงแต่ว่ากลีบดอกบัวไม่ใช่เหล็กทึบ เสียงยังปรากฏออกมาได้ ถ้าถามว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ตายหรือไม่ตาย ก็ต้องบอกว่าไม่มีการตายต้องเสวยทุกขเวทนาจนกว่าจะครบอายุของกรรม สำหรับอายุของกรรมนี้ท่านมีกฎเกณฑ์ไว้ว่าอายุของสัตว์ในโรรุวะนรกนี้มีประมาณ 4,000 ปีนรก ความจริงก็ไม่นานนะ 4,000 ปีเท่านั้น แต่ว่ามัน 4,000 ปีนรกซึ่งจะเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกมีดังนี้ คือ234ล้านปี ของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ แล้วก็นับโดยเดือนก็30วันของเขาเป็นหนึ่งเดือนของเขา12เดือนของเขาก็เป็นหนึ่งปีของเขา เอาลองคูณกันดูนะ ปรากฏว่าวัดของเรานี่มีนักศึกษาชั้นสูงมากสำเร็จปริญญามาแล้วก็มีหลายท่าน ลองคูณอายุสัตว์นรกดูก็แล้วกันท่านอยากจะลงขุมไหนก็ตั้งใจไว้เพื่อลงขุมนั้นจะได้สบายใจ ถ้าอยากจะลงก็ไม่ยากไอ้นรกขุมต้นๆน่ะจะลงมาทำไม ถ้าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เราก็พยายามลงอเวจีมหานรกก็แล้วกันไหนๆจะลงสักทีถ้ามันมีชื่อมีเสียง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายถ้าพลาดพลั้งลงไปเขาก็ลงอเวจีมหานรกกัน ถ้าลงแค่โลรุวะนรกแค่นี้นั้นมันก็บุญวาสนาน้อยเกินไป เป็นอันว่าพวกท่านไม่มีโอกาสนรกขุมนี้ จะมีโอกาสก็ต้องเพียงแค่อเวจีมหานรกขุมเดียว น่าเสียดายนะ เอาคุยกันต่อไป เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าฟังเสียก่อนท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้ แล้วต่อไปไม่จบแปดขุมแล้วก็จะอธิบายเรื่องเกล็ด ที่เคยประสบมาบ้างมาบ้างมาบ้างแล้วก็ที่เคยพบตามธรรมบาลีบ้าง จะเอาแต่เรื่องที่พบมาอย่างเดียวก็น่าจะกลัวจะไม่ละเอียดเพราะว่า ผมไม่ได้ดูมากมายนัก แค่ดูแล้วอาการเปลี่ยนแปลงในนรกมันก็มีคือคนนั้นลงไปคนนี้ขึ้นมา ให้การรับโทษทุกข์โทษมันอาจจะไม่เหมือนกัน ที่มาว่ากันต่อไปถึงนรกขุมที่ห้า มีชื่อว่ามหาโรรวนรก นรกขุมนี้ที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่ามีร้องเสียงครวญครางดังกว่านรกขุมก่อน จึงให้นามว่ามหาโรรวนรกแหมน่าคงจะดีกว่าน่าชื่นใจกว่า ท่านกล่าวถึงกฎของกรรมที่ถูกการทรมานของสัตว์ในนรกขุมนี้ ที่ต้องเสวยทุกขเวทนาอันน่ากลัวนัก ใช้ศัพท์แบบนี้อีกแล้วนี่ผมเอาบาลีมาใช้ ผมดูตามบาลีสำนวนของท่านมันขัดขัดหูชอบกล เพราะว่าน่ากลัวจะเป็นคนแปลนะ ในสมัยนั้นเขาพูดภาษาแขกคงจะเพราะ ต้องเข้าไปยืนในดอกบัวเหล็กนรกนี่พวกนี้ยืนพวกนั้นนอนพวกนี้ขยันมากหน่อย เก่งกว่าเขาจึงที่มีนามว่ามหาพระวใหญ่และเก่งกว่าใหญ่กว่า มีวาสนาบารมีดีกว่าร้องก็เสียงดังกว่า ท่านบอกว่าลงไปยืนในดอกบัวเหล็กของนรก ซึ่งมีกลีบแต่ละกลีบคมกริบเหมือนกรดโอ้โหสบาย มีหนำซ้ำก็ยังร้อนแดงฉานไปด้วยไฟนรกไฟนรกเผาดอกบัวจนแดงฉานเหมือนกับเราไฟเผาเหล็กจนแดงโชน แต่ไอ้ดอกไฟในนรกมันร้อนกว่า มันแรงกว่า มันมีฤทธิ์มากกว่าโอ้สบาย เสียงลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิด เผาสัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่เท้าตลอดถึงศีรษะ พ่อพวกนี้แกยืนนี่ไม่น่าแต่เสียงแกถึงได้ดังกว่า นรกขุมแรกหัวแกจมเป็นดอกบัว มันก็เลยเสียงดังสู้ไม่ได้ เปลวไฟแลบเข้าทางทวารทั้งเก้าเอาแล้วสิอ๋อทวารทั้งหมดมันเปิดอยู่ เผาไหม้ไปทั้งข้างในและข้างนอก เพราะมีเปลวไฟอันร้อนแรงร้ายกาจเช่นนั้น ดังนั้นนรกขุมนี้จึงมีนามว่าชื่อว่าชาลาโรรุวะนรกนะมีชื่อนะ ชื่อเดิมที่ป้ายเขาเขียนไว้เขาบอกว่ามหาโรรุวะนรก แต่ยังมีชื่อซ้อนขึ้นมาว่าชาลาโลรุวะนรก ซึ่งแปลว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางเพราะเปลวไฟ และนี้ท่านมากล่าวถึงชีวิตของสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ในมหาโรรุวะนรกนี้ ต้องเสวยทุกโทษในดอกบัวเหล็กถูกไฟนรกเผา ให้ได้รับความกระวนกระวาย ด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจ จะตายก็ไม่ตายตายไม่ได้หรอกคุณ จะไปนั่งบ่นว่าตายก็ไม่ตายไม่มีทางตาย ถูกไฟเผาเท่านี้ยังไม่พอนี่ใครถ้าไม่อยากจะตายแล้วก็เชิญไปอยู่ในนรกนะเพราะนรกเขาไม่มีการตายกัน <coughs> จนกว่าจะหมดเกณฑ์ เมื่อหมดเกณฑ์แล้วก็ไม่ตายคือพ้นมาจากนรก นี่ท่านที่กำลังเจริญพระกรรมฐานอยู่ถ้าอยากกลัวตายแล้วก็ไปอยู่ในนรกก็แล้วกันจะได้ไม่ตาย ถูกไฟเผาเท่านี้มันก็ยังไม่พอ ยังถูกนายนิรยาบาล ถือกระบองเหล็ก อันมีไฟลุกโชน นายนิรยาบาลนี่แกไม่รู้จักร้อน ตีขน่ำลงไปที่ศีรษะซ้ำเข้าไปอีกจนกระทั่งศีรษะแตกยับ ถึงก็นั้นก็ดีสัตว์พวกนี้แกก็ไม่ยอมตาย เพราะอำนาจกรรมที่ทำให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไปจึงกว่าจะถึงอายุไข นั่นได้กล่าวว่ากฎเกณฑ์ของอายุสัตว์ในมหาโรรวนรกนี้ โอ้โหมีประมาณ 80,000 ปีนรก น่าอยู่นะ อายุยืนดี พวกที่ไม่อยากจะตายนี่กลัวตายนี่ดีอยู่ที่นี่ดีอายุมากดี ซึ่งจะเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าเทียบได้อย่างนี้ คือ 9,216 ล้านปี เป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ แล้วก็นรกขุมนี้ก็มีอายุ 80,000 ปี 8,000 ปีโอ้สบายคุณเลยไม่ต้องห่วง พระพุทธเจ้าผ่านไป10พระองค์แล้วยังไม่ได้โผล่มาดูหน้ามนุษย์เลย ยังนั่งยิ้มร้องเพลงครวญครางครวญเพลงและครวญครางอยู่ในมหาโรลุวนรก เอาละเป็นเอามารู้กันตามพระบาลี ที่พูดตามพระบาลีนี่เรียกว่าอาจจะเฉาๆไปนิดไม่กระฉับกระเฉง ก็เพราะว่ายังไงยังไงผมก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าก่อน คุณสมศักดิ์มาบอกว่าทำไมหลวงพ่อไม่พูดเรื่องที่ไปเห็นมาเอง ก็ต้องบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักชัยไว้ก่อนเรื่องเห็นมาเองมันเป็นเรื่องเกล็ด เพราะตามบาลีที่เขียนไว้แต่เพียงภาคพื้นว่าสภาวะมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตามท่านไปก่อน ถ้าขืนเอาเรื่องที่เห็นมาเองไปพูดเข้าเขาจะหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง แล้วผมก็ต้องไปอยู่กับเทวทัตขุมที่8ไม่เอาละเข็ดเต็มทีแล้ว ที่ว่าเข็ดเพราะอะไรเพราะผมเคยลงนรกนะไอ้ขุมที่1ถึงขุมที่6เนี่ยผมเคยผ่านมาแล้ว แล้วผ่านมาหลายเที่ยวด้วยแล้วก็ยังอยากจะชวนพวกท่านทั้งหลายให้ลงผ่านเป็นนอนเล่นโกโก้บ้าง ทั้งนี้ถอยหลังไปในอดีตชาติแต่ผมซ้อมมาแล้วคุณไม่ต้องห่วง เจคิดว่าผมมีเป็นคน มีคนโง่ไม่รู้ความเป็นไปของนรกทำไมจริง ผมรู้จริงๆผมเคยนอนในนรกเกือบทุกขุมเว้นไว้แต่ขุมที่7กับขุมที่8ไม่ได้ไปกับเขา นี่มาขุมที่6มีนามว่าตาปะมหานรก ตาปะนะไม่ใช่ปะตา ตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นนรกที่ทำให้สัตว์ร่ำร้อนไอ้ตาปะนี่ร้อน ไม่ไหว อ๋อมีนรกดีอยู่ขุมหนึ่ง โลกันตะมหานรกเขาไม่ร้อนเขาเย็นแต่ยังไม่ถึงก่อน พอถึงนรกขุมที่8นี่ผมจะย้อนกลับมาถึงบุคคลที่ลงไปบางคนเป็นตัวอย่าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าถูกนายนิริยบาล นิริยะนะ มาอ่านผิดนะลิ้นไม่ดี นิรยบาลแปลว่าผู้รักษานรกหรือเจ้าหน้าที่ของนรก บังคับขับไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กโอ้นี่เล่นกีฬาสนุก ไล่ขึ้นไปปลายเหลาเหล็ก ซึ่งใหญ่โตเท่ากับต้นตาล ต้นตาลนรกไม่ใช่ต้นตาลบ้านเรา รุ่งโรจน์โชตนาการแดงฉานไม่ได้เปลวไฟแม้ดีจริงๆเล่นกลสนุก แล้วเสียบตนเองลงปลายเหลาเหล็กนั้น ซึ่งมีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้แม้ ไอ้เหลาเหล็กก็มีปลายมีไฟเผาเส้นแดงมีเปลวเผาไฟก็ลุกพึบพึบพึบไอ้เหล็กก็แดงแล้วก็แหลมคม และข้างล่างก็ยังมีไฟพุ่งเข้าไปอีก ไฟเผาผลาญสังหารสัตว์นรกเป็นนิจ ไม่มีการหยุดอีกตอนนี้แหมท่านบอกเป็นนิติรันดรว่าอย่างนั้นไม่จำเป็น ว่ากันตลอดเวลาไม่มีการพักผ่อน เมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเนื้อก็ดีเนื้อหนังมังสาให้มังสานี่ก็แปลว่าหนัง ท่านบอกว่าเนื้อหนังมังสาของสัตว์ทั้งหลายในนรกศัพท์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคนแปลเขาแปลเขาไว้ ลอกทับศัพท์ลงไปให้ไอ้หนังมังสามันก็หนังแต่คนไทยเราชอบพูดซ้อนๆคือเนื้อหนังมังสาของสัตว์ทั้งหลายในนรก จะเหลือเป็นชิ้นดีสักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีมันไม่มี มันถูกทิ่มถูกแทงถูกไฟเผาทั้งผุทั้งพองโอ้หาอะไรดีไม่ได้ ก็มีแต่ที่จะไม่สุกพอง อยู่เหนือปลายแหลนเหลาไปท่านเอง ท่านบอกว่ามีประมาณเหมือนกับเนื้อที่เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนถ่านไฟ สัตว์นรกทั้งหลายต้องเสวยทุกขเวทนา ดิ้นรนไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังพองไปด้วยอำนาจของไฟนรก ครั้นเนื้อสุกแล้วก็มีสุนัขนรกรูปร่างใหญ่โตมากประหลาดมากขนาดใหญ่เท่าช้างสาร ช้างสารนี่ไม่ใช่ช้างเขาสารนี่ตอกนะเขาช้างสารไม่ตัวใหญ่ ร้องส่งเสียงดังกึกก้องเหมือนกับฟ้าร้องเนี่ยแหมแกมาก็จะกินนะมั้งช้างช้างหน้าก็จะกินคน มีสภาพแสดงว่าหิวจัด กระเรียมกระหือ รือวิ่งเข้ามาไปยงเท้าหน้าไอ้หมาตัวนี้ไม่ใช่ช้างเนี่ย หมาตัวเท่าช้าง ก็ยงเท้าหน้าปลายปากงับกัดกระชากลากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ลงจากแหลนเหลา แล้วก็ฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อย จนเหลือแต่กระดูกนี่ไม่ใช่หมาแท้เนี่ยเขาเรียกหมากรรม อำนาจของกรรมของคนที่ทำบาปประเภทนี้ต้องถูกลงโทษแบบนี้หมาก็มีหน้าที่ต้องลงโทษคน อย่างนี้เกิดเป็นหมาดีกว่า ไปลงนรกจะมีอำนาจ ต้องเสวยทุกขโทษเพราะนาย นิรยบาลบังคับให้ขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปอย่างอะไรว่าย่างตนอยู่บนปลายแหลมอันโธมันว่าถ้าไม่รู้เรื่องเลย เป็นอันว่ากระชากฉีกเนื้อสัตว์กินไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันดึงมาคนหล่นมันก็กินเนื้อกินหนังกินเนื้อกินหนังเสร็จ เจ้าคนก็ไม่ตาย เนื้อหนังหมดเลยเนื้อหนังมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นายนิรยบาลชาวนรกอ่ะเจ้าหน้าที่นรก ก็บังคับให้คนพวกนั้นขึ้นไปเป็นแหลนเหลาอีกถ้าไปแล้วไม่ไปล่ะ ไม่ไปเอาหอกด้ามใหญ่ใบใหญ่เสียบหมับก็ให้แทงปุ๊บก็ยกขึ้นไปส่ง ไปบนยอดแหลนเหลาเอาไม่ขึ้นก็ได้นี่ไม่เป็นไร แล้วก็มีสภาพอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาไฟก็ใหม่แหลนเหลาก็เสียบก็แทงห้อยลงมา ไอ้หมาก็กัดก็กินก็ว่ากันแบบนี้แหละ สบายๆนี่ในเมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนี้ที่เรียกว่าตาปะนรก ท่านบอกว่ามีอายุประมาณ 16,000 ปีนรก ถ้าจะเทียบกับเมืองมนุษย์ ก็ 184,212 ล้านปี ของมนุษย์ เป็น1 วันกับ1 คืน ให้30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีนะจำไว้ด้วยนะ แล้วคูณกันเข้าไปว่าคิดว่าชีวิตในมนุษย์เรามีเท่าไหร่เขียนได้1 วันกับ1 คืนของเขา แล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนผ่านไปเป็นปีครบ 16,000 ปีของนรก เฮ้ยน่าอยู่เหมือนกันนะ ความจริงนรกขุมนี้ก็น่าอยู่นะแต่ใครจะอยู่ก็ไปเถอะเพราะไม่เอาขี้เกียจ จะไปแย่งที่พวกท่านอยู่แต่ความจริงผมเคยอยู่มาแล้วไอ้ขุมที่6นี่แหมมันสนุกสนานบอกไม่ถูก เล่นลิเกละครมันเปลวไฟเป็นหอกแหลนเหลาแสดงกลแต่ไม่มีคนดู มีนาย นิรยาบาลเท่านั้นเขาเคยดูเขาเป็นพี่เลี้ยงหาคนอื่นดูไม่ได้ นี่มานรกขุมที่7มหาตาปะนะน้อยนะ ชื่อว่ามหาตาปะ นะมหานรกนะมหาสองมหานะ มหาตาปะนะมหานรกนะนรกขุมนี้ชื่อดี ท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในนรกขุมนี้ย่อมได้รับทุกข์อันเกิดจากความร้อนแรงแห่งเปลวไฟอย่างสูงที่สุด หมายความว่ามันร้อนยิ่งกว่าขุมที่หก ได้รับทุกข์เพื่อความเร่าร้อน เหลือประมาณ ไม่มีความร้อนในที่ไหนๆจะเปรียบปานกับความร้อนในนรกขุมนี้ นี่หมายความว่านรกหกขุมนั่นแหละที่ว่าร้อนน่ะมันร้อนไม่เท่าขุมนี้ ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามหาตาปนะ มหานรกแหมใหญ่ด้วยร้อนหนักด้วย นรกขุมก็ใหญ่ร้อนก็มาก มันเป็นชื่อว่านรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมายเหลือประมาณ ท่านกล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่ สัตว์ในมหาตาปะนรกนี้ย่อมมีชีวิตอยู่ภายในนรก แล้วก็ท่านบอกโอ้ศัพท์ของท่านเหลือเกินน่ากลัวนักหนาอะไรพวกนี้ เพราะว่านรกนี้ทั้งลึกทั้งกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟภายในกำแพงกว้างใหญ่ไพศาลใหญ่โตมาก มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆตามพื้นข้างๆภูเขานั้น มีขวากเหล็กแหลมคม ปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดง อันร้อนแรงไปด้วยเปลวไฟอย่างมากมาย นายนิรยาบาล ก็มีอาวุธถืออยู่ในมือ อาวุธที่ถือก็คือหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างเหลาบ้าง และในอาวุธนั้นก็มีไฟลุกโชนแดงเป็นแสงเพลิงโอ้โหไม่ไหวเลย ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกโอ้โถมันคมเจ็บแล้วยังร้อนอีกมันก็สนุกกันใหญ่เลยเฮ้ย ถ้าบอกไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหมด บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาเอาสิ ไอ้ภูเขานั่นก็ไฟก็ลุกภูเขาก็แดงเป็นภูเขาเป็นภูเขาเหล็กไม่ใช่สีแดงนะไฟมันเผาเหล็กจนแดง แล้วก็มีไฟลุกเอาอีตาพวกนี้แกก็บังคับให้ขึ้นไปอีกโกไฟแดงฉาน บรรดาสัตว์นรกนั้นหลายเท่านั้นเมื่อถูกนายนิรยาบาลไล่ทิ่มไล่แทง ก็พากันตกใจกลัว วิ่งหนีขึ้นไปยอดบนยอดเขานั่นเอาสิเอาเขาไล่ตีไล่ทิ่มไล่แทงไล่ฆ่าไล่ฟัน กลัวเขานี่กลัววุดวิ่งขึ้นไปบนเขา วิ่งเข้าไปมันจะเป็นยังไงไอ้ไฟมันก็ไหม้เอาเถอะ เผาตัวแล้วก็มีลมกรดไอ้ลมกรดนั้นมันร้อนแรงบอกไม่ถูกพัดมา ด้วยกำลังแห่งลมของนรกไม่ใช่ลมชาวบ้าน ให้สัตว์ทั้งหลายพวกนั้นพลัดตกลงมาจากยอดเขาเอา เมื่อตกลงมาแล้วก็ไปถูกไอ้พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็กแดงแสงแดงไปด้วยไฟโชนร้อนก็แสนร้อน พอตกลงมาถูกขวากถูกน้ำ ถูกแหลนถูกเหลาที่เขาตั้งรอไว้อยู่เบื้องล่างมีเสียง เสียบกายทะลุเลือดแดงฉานแม้ยังมีเลือดอีกแต่ความจริงเลือดเขามี พอเดี๋ยวเวลาหมด เป็นการทรมานดูน่ากลัวทุเรศอย่างยิ่ง ท่านบอกว่าบางตนก็ตกลงมาถูกขวากถูกน้ำแหลนเหลาเสียบเข้าหูเข้าตาทะลุมันไม่ต้องเลือกกันแล้วไปโถเอ้ย มันเสียบไปทั้งตัวนะไม่ต้องบอกกันก็ได้ สำหรับนรกขุมนี้ไม่มีปีเป็นเครื่องกำหนด ถ้าจะถามว่านรกขุมนี้สัตว์ที่เสวยทุกขเวทนามีอายุกี่ปีนรก และก็หนึ่งวันนรกขุมนี้ขุมที่เจ็ดนี้เท่ากับนับในมนุษย์ได้เท่าไหร่ไม่มี สบายอยู่สบายไม่มีอายุไขแน่นอน แต่ว่าท่านบอกว่ามีอายุอยู่ครึ่งกัป อายุที่เสวยสุขอยู่ในนรกมันสุขไอ้สุขที่ไม่ใช่สุขใจคือเนื้อมันสุขหนังมันสุขกระดูกมันสุข เผาจนสุขอยู่ในนรกขุมนี้สิ้นระยะเวลาครึ่งกัป จึงจะหมดกรรมที่อยู่ในนรกใหญ่ขุมนี้ นี่ท่านฟังกันมาแล้วเจ็ดขุม ได้ยินไหมบอกท่านบอกว่านรกทั้งแปดเจ็ดขุมเนี่ยหรือแปดขุม ใครทำบาปอะไร จึงตกนรกขุมใหญ่เหล่านี้แต่ว่าเป็นบาปลักลักลั่นกันไปบาปน้อยหน่อยเบาหน่อยก็ตกสันชีพนรก แต่ก็ไม่มีการบอกว่าเป็นบาปประเภทไหนผมยังเคยพูดว่าเป็นนรกแปะเจี๊ยะ ไม่เคยคิดให้ว่าบาปประเภทใดมีอายุเท่าไรเมื่อไรจะหมดกรรม นี่แกก็มานั่งวิ่งนั่งนอนกันเล่นในนี้นี่มันน่าคิดอเวจีพูดไม่ได้เพราะเวลาจะหมดเสียแล้วนี่นะ เป็นนั้นว่าเรื่องราวของนรกตามเรื่องของพระบาลีนี่จำเป็นต้องเอามาพูด ถ้าไม่เอาบาลีมาพูดจะดีไม่ดีก็อย่าหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองผมมันลำบาก เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ก็ว่ากันมาได้ถึงนรกขุมที่เจ็ดเท่านั้นเวลาหมดแล้วก็ขอยุติก่อน สำหรับเรื่องนรกสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้